ก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับผม Bird Basic นะครับโอ้ไม่ได้ลงคลิปนานเลย ก็คือช่วงนี้จะมีงานที่โรงเรียนเยอะหน่อยนะครับเป็นภาระงานเอกสารเยอะนะครับก็ มีสมาชิกถามในเรื่องของการวางมือซ้าย เราจะทำยังไงให้ ให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราเล่นเบสแล้ว มันได้นะครับ เอาแบบฉบับของผมเลยละกันนะครับเอาแบบตัวผมนะครับอ่าไม่ไม่ใช่ว่าต้องแบบผมนะครับแค่แนะนำนะครับ ผมลด นิดหน่อยนะฮะ โอเคครับการวางมือซ้าย เป็นส่วนหนึ่งที่หลายๆท่านชอบมาบอกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญใช่ครับมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ หลักทฤษฎีที่ต้องว่ากันด้วยมาว่านิ้วโป้งต้องอยู่ตรงกลางเฟสอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะอย่างเงี้ย อ่าผมมองเห็นไหมฮะ อยู่กลางอ่ะตีเป็นเฟสหน้าอยู่อย่างนี้เลย ผมจะมองอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการ ใช้ข้อมือที่เราเปิดศอกเปิดศอกศอกเข้าหงายเข้า วันนี้แหละ เอาแบบผมนะครับก็คือเมื่อใดที่นิ้วนิ้วหน้าเนี่ยอยู่บน นิ้วโป้งจะงอลงล่างอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหม อยู่บนก็งอหน่อยแต่ถ้าอย่างนี้ปุ๊บถ้าเรานั่งเล่นมันก็งอได้นะครับมันงอเฉียงออกมางองอเฉียงเข้ามาในตัว เห็นไหม ทำแบบอนาโตมีให้มันย้อนตาม เหมือนเวลาเราวอร์มนิ้วนะครับ ฮะ ถ้าเราไปอยู่ตรงกลางเห็นไหม นะ นิ้วมือต้องเป็นอิสระนะครับต้องเป็นอิสระอ่ะเดี๋ยวผมให้ให้ดูช่วงช่วงหนึ่งก็คือ สมมติว่าเป็นอย่างนี้ เวลาไล่เห็นไหมครับมือจะต้องอยู่อย่างนี้เลยนิ้วโป้งเห็นไหม หมุนได้เห็นไหมฮะหมุนใช้ข้อมือนะฮะอ่ะเห็นไหม เห็นไหม อ่ะ เมื่อใดที่นิ้วโป้งไอ้นิ้วหน้าอยู่นะครับอยู่ข้างบน ผมก็จะเอียงลงมา เห็นไหมฮะโอ้โทษทีนะครับวันนี้ เมื่อใดนิ้วหน้าอยู่ข้างล่าง ผมก็เอานิ้วโป้งไว้ข้างบน ผมเคย มีมีหลายครั้งที่ที่เล่นเล่นกัน เสร็จปุ๊บก็เอามือไว้ตรงกลางสุดท้ายเวลาเล่นผมก็เห็นเอาวางไว้ข้างบนกันหมด เห็นไหมฮะทิปทิปง่ายๆนะครับ เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นบนก็ได้ผมก็เล่นไงเพื่อความเชื่อมั่นของเสียงใช่ไหมเวลาเล่นนะ นะฮะแล้วถ้าเวลา ไปโซโล่ล่ะโซโล่ผมก็จะเหมือนเดิมผมก็จะไว้ข้างบนเหมือนกันเห็นไหมฮะ เวลาเล่นข้างบน ประมาณนี้นะครับที่แนะนำนะครับก็คือ แต่เรื่องของเราควรจะให้อิสระกับ มือเห็นไหมฮะอันนี้ผมนั่งบางคนอาจจะยืนเล่นนะครับยืนเล่นอย่างเงี้ยเห็นไหม ไม่เหมือนกัน เห็นไหม งอออกมาให้ได้ จุดหนึ่งก็ เห็นไหมหมุน เฟสหนึ่งปลาเฟสเฟสห้า ฮะฝึกนี้ได้ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับจาก สี่เฟส เป็นห้าเฟส เป็นเจ็ดเฟส แปดเฟสไม่ไหวแล้วมั้ง งั้นต้องยกยก ยกขึ้นแล้วก็ย้ายย้ายตำแหน่ง tradition ของมันนะครับผมจะ mark จริงๆก็จะ mark อยู่ตรง สาม ห้า เนี่ยประมาณเนี้ยแล้วแต่แล้วแต่ลูกเบสด้วยครับถ้าสมมุติว่าเป็น E flat อย่างเงี้ยผมก็จะ mark อยู่ตรงช่องเลย เห็นไหม เห็นไหมฮะเราเราจะได้รู้ว่าเออ ไอตัว โน้ตคอร์ดแรกที่เราเล่นมันเป็น E flat อย่างเงี้ยผมก็จะวางไว้เหมือนกันอย่างงี้แต่ก็ไม่จำเป็นนะครับอ่ะอาจจะวางนี้ก็ได้เห็นไหมฮะ เพื่อให้ มันไม่กดอย่างนี้ มันไม่ได้กดอย่างนี้ ให้มันกดอย่างนี้ เห็นไหม อธิบายอย่า มองไม่เห็นภาพ เห็นไหมเพื่อให้มันกดอย่างนี้ อันนี้กดอันนี้ดันเข้าเห็นไหม ฮะ เนี่ยอย่างนี้เวลาวางเวลาเล่นจริงก็แล้วแต่ใครจะวางตำแหน่งสายสะพายยังไงก็ต้องมาดูว่าเอาความถนัดว่าบางที กล้ามเนื้อของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับ ใช่ไหมหรือว่าลองสังเกตคลิปเก่าๆก็ได้นะครับผมก็จะเล่นแบบนี้นะครับ โอเคครับการวางมือซ้ายแบบ ผมนะครับ Bird Basic นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ